ฝันว่าเป็นหนี้สิน หญิงชายใดฝันว่ามีหนี้สินหรือว่าถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้ ทายว่าจะต้องเจ็บป่วยหรือเสียทรัพย์เพื่อรักษาโรคหรือต้องเสียหายในเรื่องทรัพย์สินแล้วจึงมีโชคลาภตามมาภายหลัง ถือว่าเป็นทุกขลาภชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ